แกไม่ต้องพูด
เนี่ย
ถึงมีเขาก็มาไม่ได้หรอ้ก
โอ
ไม่มีเลยเหรอ
ก็เอ๊ะไม่มีหรอก แต่หนูไม่มีตังค์ให้นะ
เฮ้ย
ที่ฮดน้ำ
จะกินเรา
กูไม่ได้กินเหล้าเลย
ไปเดี๋ยวเห็นนะให้น้องเห็นไป
เห็นจม
หินคู่ไอ้เต๋า
ของ
ไปลูก
เต๋าไปลูกไป
มีตังค์ให้ตาปุ่นเปล่า
ไม่มี
เออไม่มีไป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 
พี่เห็นมีป่ะ
เอาเอาผ่านขึ้นแต่เสาไปเฮ้ยสุกเงินกันใหญ่เลยพวกมัน
เดี๋ยวนอนกลัวจะนอนหลับ
อันนี้ว่าไทยเนาะ
มีตังค์ป่ะ
ใส่ละตัวกูดิ
เอาไปคนละตังค์
นั่งลงสิลูกนั่งลง
นั่งลง
เอาใส่ละนั่งอันนั้น
ทำยังไงอ่ะ
รถ
ตดมือก่อนลาดมือก่อน
รถตะปูนก่อนเห็น
ขอพรจากตะปุ่นด้วยล้างขาด้วยล้างขาด้วยลูก
อีจะให้ตีบอก เอาอะไรอะไรบุญ
ขอขอให้ขอให้อย่าเห็นแก่เงินและและอย่าขอเงินเด็กเยอะ ตอนนี้จะไม่ไปกินแล้ว เงินเขาก็ปล่อยกู้
เออ
เอาทำให้ยายน้อยลูก
ตาให้ยายน้อย
มา ขอให้อย่าบ่นว่า เศร้าเศร้าพูดนะ
เศร้าเศร้าเศร้า
เรียกว่าอะไร
อย่าพูดว่าเงียบปากเยอะนะ โอเคไหม
ตรงนี้ตีนในย่าไปลากงวด
โอเค